เจ้าสิไปอยู่ลาวบ่ จะมีแฟนคนลาวบ่
บ่มีหรอก คนลาวหลายใจ
แหน่ ซะมาว่าจั่งซั้น ซื้อแน่นี่ท่านผู้ชม ว้า ขายแบบน่าฮักขนาด นี่ ผู้สาวไทยอุบลท่านผู้ชม
ຊື່เฟิร์สเด้อจ้า
<laughs> อายกล้องท่านผู้ชมตอนนี้ หอยนางรม กินแล้วเป็นหยังล่ะบัดนี้ กินแล้วเป็นหยัง
เป็นนางเงือก
<laughs> บ่แม่น คนลาวว่ากินหอยนางรมแล้วมันอารมณ์ดีแม่นบ่ <laughs> ขนาดน้ำบ่อาบเด้นี่ท่านผู้ชม น้องป็อบ
เจ้าสิย้ำเฮ็ดหยังนะ ถ้าเจ้าบ่เว้าก็ไม่ฮู้เลย
สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ พบกับช่องน้องนาพาทัวร์ มื้อนี้น้องนามาถึงอุบลตี 4 ท่านผู้ชม ตอนนี้กะตอนเช้าๆ เลย กะหิวข้าวท่านผู้ชม น้องนามาฮอดคิวรถพอดี น้องป็อบฮับน้องนาพักผ่อนอยู่อุบลก่อน เพราะว่าเฮือนน้องป็อบอยู่ไกลท่านผู้ชม เพิ่นก็ยังบ่ทันอาบน้ำซ้ำ พาน้องนามากินข้าวอยู่ที่นี่เลยท่านผู้ชม เพิ่นเอิ้นว่าเฮือแพเดือเดือยหยังจักอย่างนี่แหละ น้องนาอ่านเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำ แล้วกะจะเดินทางไปเฮือนน้องป็อบเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นก็จะไปอาบน้ำอยู่บ้านเพิ่น ตอนนี้หิวข้าว มาพากันมากินข้าวก่อน แล้วก็จะมากับหมู่เพิ่นคนหนึ่ง ชื่อน้องเฟิร์นท่านผู้ชม มาเบิ่งว่าเฮือแพนี่เพิ่นจะมีขายหยังแหน่ หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าหาดบ่ท่านผู้ชม แต่ว่าน้องนาเห็นเขาเจ้าแบบเฮ็ดเป็นตูบ แล้วก็มีกระฟุ้ยทั้งกองแบบนี้ คันบ้านเฮาเอิ้นเฮือแพเนาะ แบบนี้เนาะ แต่ว่าน้องนาเห็นป้ายเพิ่นเขียนว่าหาดเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ เดี๋ยวก็จะมีแบบขี้ดินทรายแหน่เนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกท่านผู้ชม น้องนาอยู่จังหวัดอุบลเด้อ ตอนนี้เด้อ เดี๋ยวมีแผนสิไปเที่ยว สิเดินทางต่ออยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ ว้าว มันก็จะมีกุ้งเผาสด ร้านนี้ ว้าว เด้ท่านผู้ชม มีกุ้งโตเป็นๆ แบบนี้ น้องนาก็แนมหาอยู่ กุ้งเผาอยู่หม่องใด โอ้ เพิ่นจะใส่ออกซิแบบนี้เนาะ เพื่อบ่ให้กุ้งตายเด้นี่ เออ คักเด้อ โอ้ ก็จะมีกรงเบงให้เช่าแหน่ หรือว่ากรงล้อจั่งซี้ท่านผู้ชม โตเป็ด เล่นน้ำได้เด้นี่ หนาวมื้อนี้ท่านผู้ชม หรือว่าเป็นยามเช้าแล้วก็ฝนตกแหน่บ่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะเดินทางไปเฮือนน้องป็อบเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งว่าจะนั่งหม้องใดล่ะเนาะ เดี๋ยวน้องนาพาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่ง โอ้ นั่งแบบโต๊ะตั่งแบบนี้ก็ได้ เรือรับรอง แพอาหารปทุมมา น้องนาอ่านถูกบ่ <laughs> นี่ เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้ โอ้ กว้างเลยท่านผู้ชม บ่แน่ใจว่าแม่นเจ้าของเดียวกันบ่เนาะ กว้างเลย เนี่ย โอ้ มีเฮือคนขายของท่านผู้ชม นี่ ขายแบบจั่งซี้ สบายดี <laughs> ขายเป็นตาม่วนขนาด
เจ้า ลูกค้าหลายเสาร์อาทิตย์เนาะ
ลูกค้าหลายวันเสาร์อาทิตย์เนาะ อ๋อ โดย ฝนตกเพิ่นหลบฝนอยู่ตอนนี้ จักหน่อยก็ไปเลาะขายเนาะ โดย ขอบคุณค่ะ โอ้ เย็นดี เข้าหน้าฝนเลยเนาะท่านผู้ชม ไทยลาวก็คล้ายๆ คือกันเนาะ เดือน 6 ฤดูฝนแล้ว โอ้ จะมีหลายซอยให้เฮาเลือก เฮานั่งเลยแบบจั่งซี้ เลือกได้เลย ก็จะมีตูบให้เฮาเลือกแบบจั่งซี้เนาะ มีคนหาปลาเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลือกนั่งได้เลย ก็บ่ฮู้ว่าตูบเพิ่นเฮ็ดให้แบบนี้ เพิ่นจะเสียค่านั่งตูบแบบบ้านเฮาบ่ท่านผู้ชม คันบ้านน้องนากะ ตูบแบบจั่งซี้เพิ่นกะ 30,000 หรือว่า 50,000 กีบเนาะ หรือว่าประมาณ 100 บาท เล่นน้ำได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นก็จะมีเสื้อชูชีพให้ มีกรงเบงให้เนาะ อ๋อนี่เด้ สองสาวเพิ่นนั่งอยู่นี้
คืออยากหยัง
ร้านเพิ่นก็จะแบบให้หมายเอาจั่งซี้ท่านผู้ชม คันคนลาวอ่านบ่เป็นนี่ก็สิมืดตึ๊บแหน่เนาะ
ได้ส้มตำ
ให้หมายเอาแบบเพิ่นให้เมนูเราแบบจั่งซี้แผ่นหนึ่ง แล้วหมาย
ไม่จังไหนหรือกินตำลาวบ่
เราสิเอา
อ่ะอ่านออกบ่ค่ะ
เอาอีกอย่างหนึ่งนะ เนาะ
อืม
เราอยากได้หยังเราก็หมายเอาเนาะ
ยำหอยนางรมบ่ กินบ่
มึงสั่งหยังมากูกินเบิดละ กูก็ได้ปลากูแล้วไง
ร้าน
แล้วก็ผัด
ปลาทุมมาหาดคูเดือ
อ่ะเขามารับออเดอร์นะ
อยู่จังหวัดหยังนี่
อุบล
อุบลท่านผู้ชม
อ๋อน้ำ
แม่นหยังนี่ เขาเอิ้นหยัง
แป๊ะซะแกงส้มแป๊ะซะ ปลานิล
แกงส้มแปะซะท่านผู้ชมจะมีปลาทอดอยู่ข้างลุ่มแล้วก็
มันก็มีขิง
ราดน้ำแจ่วจั่งซี้
ขิงหมดได้วะ
บ้านข้อยก็ฮวดน้ำแจ่วท่านผู้ชมแจ่วขิงบ่เพิ่นเอิ้น
บ่
แจ่วหยัง ฮะแจ่วหยังนี่อ้าย
ก็โชว์สเต็ปดิ
แจ่วหยังเดี๋ยว
แปะ
น้ำจิ้มอะไรคะ
แกงส้มแป๊ะซะ
อันนี้คือแกงส้มเพชรซาครับ
โอ้ไม่ใช่แจ่วเนาะ
บ่แม่นครับ
นี่ นี่พี่นาดูนี่
อันนี้กุ้งเต้น
โอ้
โอ้
กุ้งโคโยตี้เอาจัดไป
อย่าเบิ่งเด้อ
บ้านข้อยเอิ้นกุ้งโคโยตี้ เอาเฮ็ดจั่งใด โอ้สั่นให้มันตายบ่สั่นเฮ็ดหยัง
แม่นให้มันเข้าเครื่อง เออย้านมันเปียกเลย เอายังเต้นอยู่เฟิร์น
เอา เด
น่ะ
้
ตัวนี้มันอยากไปเกิด อู้
พี่
โอ้ ต้องสั่นก่อนเนาะ
<laughs> ไม่กำลังสั่นกันเหรอทิชชู่อยู่ไสล่ะเขาก็จะได้
เฮียบ่ได้ท่านผู้ชมคือหยัง
ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรม
อือฮึ
หอยนางรมกินแล้วเป็นหยังล่ะบัดนี้
หืม
กินแล้วเป็นหยัง
เป็นนางเงือก
<laughs> บ่แม่นคนลาวว่ากินหอยนางรมแล้วมันอารมณ์ดีแม่นบ่ <laughs> เอาว่าหยังล่ะบัดนี้บ้านจะว่าจั่งใดซะ
บ้านคอยบอกว่ากินหอยละคึกคัก
เออนั่นแหละท่านผู้ชมว่าคือกันเนาะ จักหน่อย น้องนาสิกินเด้อเพื่อคึกคักมื้อแลง แฮ่
เออข้าวผัดเขามาทำอะไรข้าวผัดเนาะ
อืม
อ๋อตำไทยนั่นอยากบ่แม่นบ่
โอ
เอาไป้เลย
นี่ท่านผู้ชมน้องนาสั่งตำไทยก็สิงงๆแหน่บักถั่วดินคืออันนั้นแท้เนาะ โอ้ติดราคามาพร้อมบ่นี่40 บาท ขยันเด้อบ่จักเด้เนาะ
อะไร
เอ้า ให้ว่าจริงจังเมื่อกี้นี่เว้าแม่
จริงจังไม่ไปแล้วลาวใต้
<laughs> เป็นหยัง
พอเมื่อกี้เป็นลาวกลางมาแล้วก็จะไปลาวเหนือเลยจะไม่ไปลาวใต้เด็ดขาด
เป็นหยังจึงบ่ไปลาวใต้
ย้อนเจ้าล่ะ
ย้อนข้อยเฮ็ดหยัง
โอ้ยเป็นบ้าเหรอเจ้าเลย <laughs> โอ้ยพอแล้ว
เอา แล้วเมื่อว่าจะไปดูอังกฤษ มันก็ต้อง ทำเรื่องอยู่เหรอ
แมนบอ <laughs> ถ้าจะไปอยู่เราต้องทำเรื่องใช่ไหม ต้องเฮ็ดเรื่องไปอยู่เลยแม่นบ่ หรือว่าอยู่ได้แค่3 เดือน
แม่นต้องอยู่ได้3 เดือน แบบคนลาวมาอยู่ไทยแหละ
อ
ต้องต่อื
ม
พาสปอร์ต
อ๋อต่อตลอดเลยอารมณ์แบบ
อ๋อ
ต่ออะไรมั้ง
เจ้าสิไปอยู่ลาวบ่ จะมีแฟนคนลาวบ่
มันมีเหรอ คนลาวหลายใจ
แหน่ซะมาว่าจั่งซั้น
โดยเฉพาะเจ้าเป็นบ้าเหรอเอาลงเลยนะ
<laughs>
บ่ไปแล้วลาวใต้
อืมแล้ว
ไม่จริงใจเลย
เว้าอีกเว้าหลายๆ
<laughs> ทอดไข่ให้กินกระทะบ่แซ่บก็บ่ได้ทอดไข่ก็ทอดใส่เนยซื่อๆอิหยังก็บ่ปรุงจืดก็จืด
เอ้าก็บ่รู้ว่าคนมักแบบใดเนาะ
ทอดไข่ซื่อๆอีหลีเหรอเดี๋ยวป้อมสิทอดให้กินนี่มื้อแลงเนี่ย บอกเลยว่าแซ่บ ทอดไข่ให้กิน
ตอนนี้ก็ฝนตกเลยท่านผู้ชม บ้านเพิ่น อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแม่น้ำหยัง แม่น้ำเดือบ่ เขาจะเอิ้นว่าหาดเดือ
ก็สิไหลไปหาแม่น้ำมูล
แม่น้ำเดือแม่นบ่
บ่
แม่น้ำหยัง
ก็เป็นคลองน้ำซื่อๆนี่แหละ อันนี้อะไรสุด
ขอมูลสด
เออว่ะ
โอ้ก็จะมีคนมาหาปลาเนี่ยนะท่านผู้ชมน้องเห็นปลอมเนาะ
เอา เอิ้นแม่น้ำยังสั่นก็ไหลไปแม่น้ำมูลได้นี่แม่นบ่ อีหลี
แม่น้ำหยังบอกเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โอ้คือประหยัด
อู้ปลาโดดเมื่อกี้นี่เห็นบ่ บ่แม่นน้องหนองบ่แม่นน้องเลี้ยงปลาติเป็นน้ำธรรมชาติติ
อือหือ
แน่ดีนะกูปิดประตูห้องก่อน
อ๋อ เย็นบาดนี้ท่านผู้ชม เย็นมาก
อืม
อ้าวน้องป๊อปอานากิน
เอาเบิ่ง
กุ้งได้แล้วเพราะว่าเช้าเต้นแต่ตอนนี้ เป็นจังได
หวาน อร่อย
เพิ่นมากินดิบท่านผู้ชม
แม่น
ตื่นนอนมากินเลยได้ดิน้ำบ่อาบเลยเนี่ย
โอ๊ย
<laughs> เอา แม่นบ่ อาบแล้วบ่หรือยัง
มื้อนึงอาบน้ำเทื่อเดียวพอ
เพิ่นมาเป็นจังซั่น
อือหือ บ้านฝนตกบ่เนาะไม่เปลืองฝนตกบ่เนาะพี่นา
อยู่ลาวบ่ อยู่ลาวบ่
บ้านเดียวถือถ้าขับรถกลับบ้านเนี่ย
โอ้เพิ่นสิพาไปดินบ้านเพิ่นท่านผู้ชม
จะเข้ามาอยู่ ฮะ เข้ามา เข้ามา
ชื่อแน่นี่ท่านผู้ชม ขายแบบน่าฮักขนาด โอ้ ขายยังนี่
ขายปูทอดนะคะถั่วต้มฟักบัวเมียง
โอ้ขายปูทอด ข้าวต้มบ่
เป็นถั่วต้มจ้ะ
ถั่วต้ม เอาอันนั้น อยากกินบักพร้าว เอาบักพร้าว
บักพร้าวลูกละ25 บาทจ้ะ
เอาบักพร้าวแบบนี้3หน่วยเพื่อนเอาบักพร้าววะ กินบักพร้าววะบักพร้าวเผา ฮะ เอาบ่มักบ่แปลกแท้แปลกแท้ท่านผู้ชมคนไทยบ่มักบักพร้าวเผา
มักอยู่บ้านข่อยกับปลูก
บ่ เอาเนาะหน่วยหนึ่งเนาะ เอา2หน่วยสปอบเรากินแต่เราแล้วบ่กินบักพร้าว
ไปอีก
จ้ะ หน่วยละ25จ้ะ
เช้าหา
สองหน่วยเนาะ
มีไหม
เช้าหาเช้าหาผู้ดี เช้าหาผู้ดีเป็นแบบอันนี้เนาะ
อืม25เออเอาไปสองแบงค์
สองใบเนี่ยบ่
เดี๋ยวเพิ่นทอนให้อ๋อ
บ่แม่นต้องสาม
25อ๋อสองใช่ใช่อ๋อสองหน่วย
โอ้
เออ
ย
บอนึกว่าล่อซื้อลูกเดียวไง
นี่ท่านผู้ชมบักพร้าวเย็นๆเลย เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้ โอ้ มาได้กินน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ นั่งไปนั่งมาก็นอนได้ตื่นหนึ่งเนี่ย อ่ะน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นยังโสดบ่น้องเฟิร์น ฮะ น้องเฟิร์นเสียดายมีแฟนนะท่านผู้ชมคันโสดนี่น้องนาขอเฟซให้ท่านผู้ชมเนาะ โสดผ่านไปก่อนเพิ่นว่า ขายคู่มือบ่เอื้อย
แม่นจ้า
ขายคู่มือท่านผู้ชม เพิ่นฟังความลาวเข้าใจเนาะไทยลาวภาษาคล้ายๆกันท่านผู้ชม คันคนไทยเพิ่นว่าขายทุกวันไหมคะแม่นบ่ คนลาวกะ ขายคู่มือบ่เอ้า เร็วๆ กินเลยจะได้โตเร็วๆแฮ่ กุ้งเต้นอุบลเป็นแบบใดรสชาติแบบใดเนาะ ช่วงสีเข้มเว้ย คล้ายๆคือบ้านเฮาเลยท่านผู้ชม ใส่ข้าวคั่วบักพริก ปลาแดกคือกันเนาะ จะมี แปลกๆแน่มีผักอิหยัง ผักเทียมแบบหัวจังซี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็เพิ่นจะใส่ชิ้นไข่แน่เนาะ คันบ้านน้องนาจะบ่ใส่เด้เพื่อนน้องป๊อบกะบ่ค่อยปากเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นสิออก YouTube เพิ่นละอายเพิ่นว่า <laughs> หัวอีหยังเดี๋ยวนี้ บ่อาบสิมาอาบน้ำอยู่เฮือนบ่หรือว่าเบิดมื้อบ่อาบมื้อนี้ เบิดมื้อบ่อาบเลย บ่ว่า
โอ้ย เดี๋ยวกูเหลือกูเหลือเดี๋ยวกูเอามาแบบนี้เอา
ขายของในเฮือแบบนี้ท่านผู้ชม คักน้องนามักแฮงแบบขายของในเฮือแบบจังซี่นะในความรู้สึกแบบเฮาอยู่คือแบบอยู่แบบสมัยแต่กี้นะ
มันบอ คนกินหยัง เอาอะไรไหมพี่นา
ไม่เอา
โอ้กินกระปูเลย
อีหยัง
กินปูนา
โอ้บาสิมากมากปูนาบ่นี่
โอ้ยมีดักแด้เอาดักแด้น้ำ
โอ้
บอกิน
ไปอยู่ลาวเด้อ มักแต่แบบ ของลาวๆจังซี่ท่านผู้ชมน้องป๊อบ
เอาแซ่บอยู่ว่าหุ่นอันนั้นน่ะหุ่นเป็นอะไรเท่าไหร่คะ
ฝนตกก็ขายเลยเนาะ
มันบ่ไหวเลยลูกมันสิค่ำแล้ว
โอ้ขายฮอดค่ำก็มื้อบ่
เบิร์ตมืออยู่บ่แม่
อ้าว โดยมันมานเด้อ วุ้นมะพร้าวอะ
มา
น้องเฟิร์นมักวุ้นมะพร้าวท่านผู้ชม
อืมไม่เลยขอ
เสียดายน้องเฟิร์นมีแฟนแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะสวยงามสาวอุบลงามอีหลีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืมเพราะเราจานให้คุณน่ะ
<laughs> เว้าเขินเด้อเว้าหยอกซื่อๆ
สรุปงามหรือเปล่า
<laughs> กะ งามอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อเว้าหยอกน้องเพิ่นก็งามหั้นแหละส่ำนี่ก็ส่ำนางฟ้ามาเกิด
เสียดายว่ะเสียดายเขาที่กินไป
<laughs>
อืมอร่อยอันนี้อ่ะ
เว้าเขา
อะไรอ่ะ
อิหยังล่ะ
ปูนา
ขนาดน้ำบ่อาบเด้นี่ท่านผู้ชมน้องป๊อบ
ดูสิอย่างให้อย่างเงี้ย แต่เจ้าบ่าวก็ไม่หูเลย
เพราะว่าเพิ่นไปหาบน้องนาเนาะหาบแต่เช้าตี 4เนาะเพิ่นเอิ้นหรือว่าบ้านเฮาเอิ้น4 โมงเช้าท่านผู้ชม
อืม
ก็เลยต้องได้พักอยู่เรือนพักก่อนก่อนสิเดินทางกลับไปบ้านเพิ่นมันก็ไกลนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮากินแล้วเฮาก็สิได้กลับบ้านเพิ่นเนาะ บ้านเจ้า ไผอยู่แน่บ้านเจ้า อยู่เรือนเจ้า
หน้าหลาน แล้วก็ยายแล้วก็น้อง้
โอ ไปหายายหาน้องหาหลานเพิ่นท่านผู้ชม เขาสิบ่งงบ่ว่าข้อยมาแต่ไส
ไปบอกแล้ว
อ๋อ
ไปอ่านแล้วโหลดไปสอนเราด้วยเห็นเราด่าเจ้า
ย่าเจ้าลาเก่งบ่ แม่เฒ่าบ่
อืมก็เลยค่ะให้ก็พอให้เจ้ากินไม่แต่
เขาเอิ้นแม่เฒ่าบ่
เห็นแต่ เพื่อน พี่ลี่อยู่ทางลาวแล้วเอิญ ไอ้ แม่ตู้บอกว่า แม่ตู้อ่ะ
อืมแม่เฒ่า
บอกทางนี้เอิญแม่เฒ่าบอก
คันเอิ้นข้อยเอิ้นแม่เฒ่า
อืมทางเวียงจันทน์เขาจะเอิญแม่ตู้
อ๋อ น้องเฟิร์นนะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในอุบลหน่อยเด้อ
รักไม่แตก รักไม่แตก กำลัง เจ้าเลยแกล้งมัน
เดี๋ยวเอาเลยป้าเขาหัว แล้วเศร้านะอายกล่องพ่อแหงเมื่อกี้เนาะ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวในอุบลให้ท่านผู้ชมฟังแหน่อยู่หม่องไหน
ทำขวัญก่อนตรงนั้นแหละ
บ่ฮู้
สาวอุบลเนี่ยไหนปู่
เป็นคนยโสเนี่ย
โอ้เป็นคนยโส
อย่าบอกให้แนะนำเด้อ
คือว่า คือว่าเพิ่นสิ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวน้องนาในอุบลคิดว่าหมู่น้องป๊อปเป็นคนอุบลบ่แม่นเนาะ
เออ
คนยโสเดี๋ยวขอยสิไปยโส อยู่อีก 2-3 วันสิไปยโสเด้อท่านผู้ชมเด้อฝากติดตามการเดินทางของน้องนาในเด้อหรือว่า แนะนำแหล่งท่องเที่ยวแหน่แถวยโส ไปนำกันบ่
กลับวันที่10
ไปด้วยกันไหม
ไม่อยากเหลือยโสอ่ะ
ก็มีแหละเนาะ
เดี๋ยวเราบ่ไป เราสิเมื่อไง
บ่ข่อยยังบ่ได้เมื่อเทื่อ
เอาบ่สรุปว่าท่านกลับบ่เนี่ย
ยังเท่าไหร่นี่
20
ถุง20 บาทท่านผู้ชมเจ้าบ้านเจ้าเอิ้นหยัง
ดักแด้
นักแหล่คือกันเนาะ ตัวแบบนี้บ่แต่ว่ามันสิกลายเป็นแมงกะเบือนะ บ่ แม่นตัวแบบนี้บ่ท่านผู้ชมตัวสิกลายเป็นแมงกะเบือเด้อ
แม่
มันกรอบเนาะ อากาศดีขนาดมื้อนี้ มีบักบัวบ่เอื้อย เอื้อยนี่แหละที่ละมีค่ะเบิดแล้ว กลับบ้านน้องป๊อบบัดนี้ท่านผู้ชม ฝนตกบ่หยุดเลยทำอิฐนั่งท่าให้ฝนเซาเนาะ ตอนนี้ย่างแข่งฝนเลย นี่ท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้น้องนาพักอยู่นี่แหละ ชื่อ
ชลพันธ์
เป็นเพื่อน ฮะ
ชลพันธ์
ชลพันธ์ขอบใจน้องเฟิร์นพาไปกินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อคือแบบเอิ้นว่าขอบคุณมากๆเนาะ เอาบ๊ายบายท่านผู้ชมเด้ บ๊ายบายขอบใจพาไปกินข้าวปะ
ไปแล้วนะมึงไว้เจอกันเอ้ยเอาอันนี้น้ำพริกแป๊บนึง
ไป ยามบ้านน้องป๊อปต่อท่านผู้ชมนี่แหละน้องนาพักอยู่ที่นี่เดี๋ยวสิถ่ายรีวิวที่พักให้เบิ่งเนาะก่อนจะ เดินทางไปบ้านน้องป๊อป ก็จะมีสองชั้นแบบนี้ท่านผู้ชม <laughs> น้องนาพักอยู่ชั้น 2 ก็จะมีแว่นแบบนี้ นี่ จะเป็นแบบนี้ ขึ้นมาท่านผู้ชมก็จะเห็นเฮือนชาวบ้าน เป็นแบบจั่งซี้เนาะ จังหวัดอุบล น้องนาจะพักอยู่นี่ต่อ เพิ่นก็จะห้อยผ้าเช็ดโตให้เฮาเด้นี่ แล้วก็เอาน้ำมาเพิ่มสองตุกเนาะ ปี 29 ท่านผู้ชม อยู่อุบลเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ อันนี้ก็ FC ซื้อให้เด้นี่ กระเป๋าท่านผู้ชม บักใหญ่ๆ กระเป๋าน้องนา นี่ ก็จะแบบนี้ท่านผู้ชม มื้อคืนนี้นอนนี่แหละ บ่แม่นมื้อคืนเนาะ ตอนเช้าที่มากะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไล่เป็น 2 วันบ่ เพราะว่าน้องนามาตอนตี 4 ห้องน้ำเพิ่นก็จะแบบนี้ มีแอร์ มีโทรทัศน์ แบบนี้ กะบ่กว้างบ่แคบ สำหรับน้องนากะพอดีเนาะ มีตู้เย็น แบบมีหม่องแต่งหน้าจั่งซี้ เอ้า เดินทางไปเฮือนสาวป๊อบเด้อท่านผู้ชมเด้อ